ก็สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการนำเข้ารูปภาพสู่ระบบ RMS สำหรับเจ้าที่งานบุคลากรนะครับ โดยวิธีการนำเข้าเนี่ย ก็จะไปกันเจอกันที่ระบบบุคลากร จากนั้นครับจะเจอเมนูสำหรับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับ อ่า นี่คือเมนูสำหรับเจ้าหน้าที่ เราก็จะไปกันที่เมนูที่ชื่อว่านำเข้ารูปภาพบุคลากรครับ เราก็คลิกเข้าไป อ่า เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเจอช่องช่องเอ่อในส่วนที่หนึ่งเนี่ยที่บอกว่าอัปโหลดรูปอัปโหลดไฟล์รูปภาพเข้าสู่ระบบโดยตรงตรงนี้นะครับ ก็สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือรูปภาพ แล้วก็เตรียมรูปภาพมาครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมมาเนาะอ่าโฟลเดอร์ที่เราเตรียมมาคือโฟลเดอร์รูปภาพบุคลากรที่เราเตรียมมา เราก็คลิกเข้าไปอ่าตรวจสอบดูครับว่ารูปภาพเนี่ยถูกต้องไหมอ่าตรวจสอบดูครับด้วยโดยรูปภาพนะครับที่จะต้องจะต้องการนะครับในรูปภาพเนาะที่จะสามารถนำเข้าสู่ระบบ RMS ได้ก็คือหนึ่งครับ ขนาดรูปภาพที่เป็น สามร้อย คูณ สองร้อย หรือ หกร้อย คูณ สี่ร้อย อ่ารูปภาพประมาณนี้เนาะก็เตรียมรูปภาพเรียบร้อย จากนั้นครับ ชื่อรูปภาพจะเป็นรหัสประจำตัวประชาชนครับ รหัสประจำตัวประชาชนก็ให้ตรงกับบุคลากรที่อยู่ในรูปเนาะก็ใส่รหัสประชาชนให้ถูกต้อง แล้วก็สุดท้ายครับคือสกุลไฟล์ สกุลไฟล์ที่เป็นจุด เจ พี จี อ่าจุด เจ พี จี นะครับ ก็เตรียมให้ครบทั้งสามตัวนี้ อ่าเมื่อได้เงื่อนไขทั้งสามตัวนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการนำรูปภาพเข้าสู่ระบบ RMS กันนะครับ โดยไปที่ระบบ RMS นะครับ อ่าโดยที่ระบบ RMS จากนั้นก็ถ้าต้องการนำรูปภาพเข้าจะมีด้วยกันทั้งหมดสองวิธี โดยวิธีแรกเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับก็คือเราเปิดโฟลเดอร์รูปภาพบุคลากรขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็ทำการ Ctrl A ในโฟลเดอร์รูปภาพ หรือลากคลุมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีรูปภาพที่เยอะอยู่ในโฟลเดอร์ อ่าถ้าเกิดมีรูปภาพไม่เยอะมาก เราก็ทำการเลือกรูปภาพรูปนั้น แล้วก็ลากใส่เข้าไปในช่อง คุณสามารถลากไฟล์มาใส่ในช่อง หรือคลิกที่ช่องเพื่อเลือกไฟล์ในการนำเข้าครับ ก็ลากใส่เข้าไปปุ๊บ จบเรียบร้อยแล้วครับ รูปภาพก็นำเข้าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ดูอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สองครับ วิธีที่สองก็แค่คลิกที่คำว่าคุณสามารถลากไฟล์มาใส่ในช่องตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ ระบบจะเปิดหน้าต่างขึ้นมา เราก็เลือกโฟลเดอร์รูปภาพบุคลากรที่เราต้องการครับ จากนั้นก็ทำการ Ctrl A หรือลากคลุมก็ได้ หรือคลิกที่รูปที่ต้องการก็ได้นะครับ แล้วกด Open ก็เป็นการนำรูปภาพเข้าเรียบร้อยแล้วครับอ่าเมื่อนำเข้ารูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองตรวจสอบดูรูปภาพบุคลากรแต่ละคนดูเนาะว่าเข้าได้หรือไม่อ่าก็ไปลองตรวจสอบดูเนาะหรือว่าลองเช็คดูอ่าถ้าเกิดว่าตัวของตัวท่านเองนะครับนำรูปภาพเข้าก็ลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วก็ลองดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับว่ารูปภาพเราเปลี่ยนหรือไม่ ถ้ารูปภาพเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็แสดงว่านำเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ